สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันกับรถตัดอ้อย case ih A เจ็ดพันเจ็ด นะครับแล้วก็แปลงเป็นล้อยางนะครับแปลงโดยพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมี การส่งมอบรถคันนี้นะครับวันนี้ก็เลยให้ลูกค้าเข้ามา test ระบบด้วยตัวเองนะครับหลังจากที่เราบิวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูความสวยงามแล้วก็ดูระบบกันว่าหลังจากที่พอแทรคเตอร์เนี่ยได้ทำการ เช็คนะครับเช็คตรวจเช็คทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนให้ค่อนข้างจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมาดูระบบกันว่ามันทำงานได้สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ นะครับนี่เราอยู่กันที่โรงซ่อมรถตัดอ้อยนะครับของพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรนะครับนี่มีพื้นที่บริเวณกว้างขวางให้ลองเลยนะครับ อ่าโรงซ่อมรถตัดอ้อยแห่งใหม่นะครับ พื้นที่สะดวกสบายนะครับ อันนี้กำลังลองเดินสะพานลำเลียงนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับในการซ่อมบำรุงหรือว่าเปลี่ยนถ่ายของเรานะครับเราจะใช้อะไหล่แท้นะครับของ ซี เอ็น เอช นะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนอกจากชิ้นส่วนเฉพาะบางชิ้นส่วนจริงๆที่แปลงนะครับเราถึงจะใช้ของด้านนอกนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้ผมอยู่เดี๋ยวย้อนแสงแดดนิดนึงเดี๋ยวผมเดินหลบมุมให้นะครับจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ โอเคครับอ่ากำลังตัวเดินเดินไปทดสอบแล้วครับ อันนี้ทดสอบ การเบนหางครับผม แล้วก็สำหรับทางพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรนะครับอ่าเป็นผู้แทนจำหน่ายรถตัดอ้อย case ih นะครับรถใหม่ที่ถูกแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับในประเทศไทยนะครับที่ถูกแต่งตั้งอย่างถูกต้องนะครับอ่าทางเราจะมีอะไหล่ของ case ih นะครับทั้งรุ่น เอ เจ็ดพัน แล้วก็ เอ แปดพัน เนี่ยกล้าพูดว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับมีอยู่ที่พอแทรคเตอร์กำแพงเพชรนะครับชิ้นส่วนไหนหาไม่ได้นะครับอ่าลองติดต่อสอบถามมันเข้ามาดูเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับก็ทางทีมงานก็ได้ ทำการแนะนำนะครับผู้ขับขี่หรือว่าเจ้าของรถนะครับ เรื่องการใช้งานในฟังก์ชันต่างๆนะครับแล้วก็การบังคับรถนะครับ โดยพื้นฐานแล้ว ทางด้านลูกค้านี่ก็คือจะยังไม่มีพื้นฐานในการขับรถตัดอ้อยมาก่อนนะครับ เราก็เลยแนะนำเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ส่งมอบจริงนะครับก็จะมีทีมงานไปสอนตัดในแปลงอีกนะครับ อ่า นะครับแล้วก็สำหรับรถตัวนี้นะครับ case ih เอ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เนี่ยเป็นปี สองพันเก้า นะครับซึ่งรถ ตระกูล เอ เจ็ดพัน หรือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เนี่ยถ้าเป็นปี สองพันเก้า เนี่ยคัสซีนะครับมันจะเหมือนกับ มันจะเหมือนกับรถในตระกูล แปดพัน แล้วนะครับเพราะว่าช่องที่ดูดอ้อยเข้าไปหรือปากของตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับ มันจะไม่เหมือนกับพวก เจ็ดพัน ซีรีส์เก่าๆนะครับเพราะว่าถ้า เจ็ดพัน ซีรีส์เก่าๆเนี่ยปากมันจะแคบเวลาเราเจออ้อยล้มหรือเจออ้อยหนานะครับมันจะกินไม่ค่อยดีเหมือนกับซีรีส์ของปี สองพันเก้า ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นี่ถ้าเปลี่ยนห้องเก๋งกันอีกทีนึงแล้วก็ เดินระบบใหม่อีกทีใส่ออโต้เข้าไปนี่เป็นตัว แปดพัน ดีๆนี่เองนะครับระบบเหมือน แปดพัน แทบทุกอย่างแล้วนะครับ ขาดแค่ระบบ auto tractor แล้วก็ smart cruise เท่านั้นนะครับ ฟังก์ชันเราจัดเต็มมาให้ขนาดนี้กับราคาเบาๆนะครับเพียงสี่ล้านนะครับอ่า สี่ล้านบาทแล้วก็มีแอร์แมนแถมแล้วก็ชุดของแถมอีกหนึ่งแสนนะครับสำหรับรถคันนี้เจ้าของได้ไปค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็หารถตัดอ้อยอยู่นะครับอลองติดต่อสอบถามเข้ามาที่พอแทรคเตอร์นะครับเพราะว่าพอแทรคเตอร์ก็จะนำรถเข้ามานะครับ ปีต่อปีนะครับเราจะไม่มีการสต็อกรถเกินกว่ากำหนดนะครับแล้วก็เราจะเอาแค่ที่ช่างเราบริการไหวนะครับ อ่า